หวัดดีจ้าพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้อง ยายเลยบ่เข้าป่า ราสเบอร์รี่เนาะ อันนี้ราสเบอร์รี่ ยายสิเอาไปกวนตากอบแห้งอีกพี่น้อง ครั้งแรกที่ยายเฮ็ดอันสตรอเบอรี่น่ะ ครั้งแรกเด้อพี่น้อง ยายก็บ่เคยเฮ็ดดอก เพิ่งสิมาเฮ็ด ราสเบอร์รี่ ล้าง เอาขวนออกแล้วก็เอาไปบดแล้วก็กวนใส่น้ำตาล เคี่ยว กวนก็คือกวนบักม่วง แต่บักม่วงยายก็บ่เคยเฮ็ดเดะล่ะพี่น้อง คิดว่าดอกว่า <laughs> โอ๊ย อยากหัวเจ้าของ ครั้งแรกน่ะที่ยายเฮ็ดพี่น้อง แต่ว่าผลออกมา โอ้ย โอเคอยู่เด้พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ หวานหอมคือสตรอเบอรี่นั่นล่ะ งามเนาะ นี่ล่ะ อันนี้สิออกส้มเด้ กวนใส่น้ำตาลพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ อาจสิบ่เก็บให้เบิ่งปานนั้นเด้อพี่น้อง ต้องฟ้าวเก็บสองมือพู้นแหล้ว เห็นบ่ เว้าเรื่องกวนบักม่วง แต่พัดเกิดก็บ่เคยกวนดอกพี่น้อง เพิ่นมีพี่น้องถามว่ากวนคือบักม่วงบ่ ยายสงสัยก็สิกวนคือบักม่วงนั่นแหละ แม่น เฮาบดๆ เนาะ ใส่เครื่องปั่นบดละเอียดแล้ว เฮาก็น้ำตาลเทลงกวนเคี่ยวจนว่าเพิ่นเหนียวพู้นแหล้วพี่น้อง ยายคิดว่า คิดเอาเองเด้พี่น้อง ฮอดบ่มีสูตรซ้ำ โอ้ย โอ้ย พู้นน่ะเบิ่ง ลมแฮงพี่น้อง พู้นน่ะ พอยายบ่เข้าไปป่าตั๋ว ชวนพ่อใหญ่แล้ว อากาศบ่ดี เห็นบ่ เห็นบ่ ลมแฮง เห็นบ่ โอ้ย ต้นบักขี้เคียยาย พู้นน่ะ ง่าหัก แม่ <laughs> บักขี้เคียง่าหักพี่น้อง เอ๊ะ มันนี่ พู้นน่ะ ลมแฮงแหม ยายย้านต้นไม้เทิงอากาศบ่ดี เห็นบ่ คือฝนสิตกอึมครึม ก็เลยบ่ได้ไปเข้าป่าพี่น้อง บ่เป็นหยัง เฮามากวนอันนี้ก่อน จัดการอันนี้ให้เรียบร้อย ยายลงสวนมื้อวานกับพ่อใหญ่ เสียหญ้า สิปลูกผักอีตู่แหน่ ปลูกบักพริกแหน่ จักว่าอิหยังพี่น้อง แล้วแต่คิดอยากเอาใส่สวนก็เอาใส่ อยากกินก็ปลูกใส่จั่งซี้นะ โอ้ยเนาะเบิ่ง แดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นบ่ค่อยเป็นหน่วยปานใดปีนี้ แต่ก็ได้อยู่ หมากพูน หมากพูนยายก็สิกวนเด้อพี่น้อง ถามว่าอยากซิมเด้อยายว่าซั่น อันยายบ่ทันได้รับปากเด้อพี่น้อง แต่ว่าคิดว่าสิได้ซิมอยู่ดอก สิไปนำเห็ด สิไปนำพร้อมกันกับอันอิหยังเกาะพี่น้อง เม็ดพันธุ์ผักอะนะ จักสิยามใด ยายบ่รับปากว่าอันสิให้ซิมบ่ให้ซิม เห็นอันของส่งไปจั่งค่อยว่าได้ซิมเนาะพี่น้อง ยายหึงบ่อยากรับปาก ย้านผิดหวังกัน ก็สิให้ซิม จักสิให้ได้ ป๊าด เสียงลมแหมพี่น้อง ป๊าด เสียงลมแหม โอ้ย เสียงลมพี่น้อง คิดว่าสิได้ซิมอยู่พี่น้อง ได้ผู้ใดจั่งใดจั่งค่อยว่ากัน ยายบ่บอกหรอก แต่บ่รับปาก แต่คิดว่าสิได้ซิมนำกันอยู่ สิได้ซิมนำกันอยู่ ยายบ่รับปากว่าสิจั่งใดหั้นนะ ยายสิจัดการให้พี่น้อง <laughs> ยายหึงบ่อยากรับปากปานใดพี่น้อง แต่ว่ายายเก็บไว้ในใจแล้วล่ะ โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ยายสิพาเบิ่งอันอย่างอื่นพี่น้องเห็นบ่ ยายก็สิจั่งค่อยมาเก็บ เก็บมือเดียวบ่ได้ เห็นบ่ จั่งซั้นน่ะเนาะพี่น้อง ก็อยากให้ซิมกันเบิดซุคนนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่ายายบ่รับปาก แต่ยายมีในใจแล้ว เดี๋ยวสิว่าอันคำเว้าบ่เป็นคำเว้าจั่งซี้แหม ยายย้าน ย้านหยังเพิ่นเอิ้น ย้านเสียคำเว้า โอ้ยเนาะ สั่วสิออกได้ความรู้สึก ย้านเสียคำเว้านะพี่น้อง ซั้นเห็นในเม็ดผักหรือเห็ดส่งไป ซั้นเห็นกะ ซั้นเห็นอันนี้หยังเกาะ กวนสตรอเบอรี่ กวนผลไม้เป็นแผ่นไปให้ ก็จั่งค่อยว่าเห็นเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ยายบ่รับปากไผ เพราะว่ายายก็บ่ได้เฮ็ดหลายนะ พุ้นน่ะเบิ่ง เนาะ แม่นบ่พี่น้อง คิดว่าสิได้หลายคนอยู่ คิดว่าสิได้ครบคนพุ้นล่ะ สิพาเบิ่งอย่างอื่นพี่น้อง ลมแฮง ยายสิมาเก็บใหม่ เบิ่ง เลาะเบิ่งสวนเกิน ก็เก็บได้หลายแล้วล่ะวะ เอาไปกวนอบแห้งตากแดดพี่น้อง อันสตรอเบอรี่เพิ่นวายแล้ว เหลือแต่เชอร์รี่ พ่อใหญ่ชวนหลายมื้อก็บ่ไปจักเทื่อพ่อใหญ่นั่น ป๊าด เบิ่งลมมาบาดเดียวนอนแต่แง่งอยู่ ซุกินี่ ไปลายข้างเลย เห็นบ่ ลมเพิ่นมา ว่ามาขี้เคียยายหัก นั่นน่ะ ลมมาเห็นบ่ หัก หักแต่บ่ตายเด้ เอามาเพิ่นไว้จั่งซี้ละ <laughs> เห็นบ่ ลมเพิ่นสีก นี่ เพิ่นสีกลง สีกลงเลย แมงอิหยังบุพี่น้อง หลายหลาย แมงหลายฮ้าย มันกำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วย ยายทำความสะอาด ทำความสะอาดสวน นั่นบักแตงโมพี่น้อง กำลังงามบักแตงโม ยายเสียหญ้าเด้นี่ เอาอันฟันสิงโต เอาไปล้าง เอาไปอบ อบแห้ง บ่ทันได้ปั่นอยู่พี่น้อง หม่องนี้ยายก็สิเสียออกนี่ ถ้านี่เสียออก ยายพาเบิ่ง เบิ่งลมแฮงฮ้าย สตรอเบอรี่นอนแต่แง่งอยู่ ลมแฮงหลาย ว่าสิปลูกผักแป้นปลูก ว่าลมแฮงพี่น้อง ได้ยินเสียงลมบ่ นั่นๆ ยายปลูกบักพริก เห็นบ่ อันนั้นเป็นกระถาง โอ้ย ลมแฮงแท้เนาะ ย่าแม่เอ้ย ย่าพ่อเอ้ย ลมแฮงแท้เนาะ เห็นบ่ มื้อเช้ายายปลูกผักอีตู่ ปลูกบักพริก ลมแฮงพี่น้อง บ่เป็นตาเข้าป่าดอก ถ้าต้นไม้หักใส่นี่อันตรายเด้ เห็นบ่ ป๊าด ลมแฮงแม่ อีพ่ออีแม่ พุ้นน่ะพี่น้อง ลมแฮง ป๊าด เอ้ย เบิ่ง ลมมันสิพัดยายเด้ ฝนฝอดทางเยอรมัน ฝนทางเยอรมัน แดดไอตายอยู่ เอ้ย ยายก็สิขอลาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ลมแฮง พวกนอนตะแคงอยู่ซุกินี่ <laughs> พุ้นน่ะ ลมแฮง ยายสิไปเก็บอันนั้นต่อก่อน ป๊าดโธ่ ลมแหม มื้อแลงนี่ก็สิปลูกผักอีตู่ จักอีหยังเนี่ย ผักอีตู่ฝรั่ง อีตู่ลาว จักว่าผสมกันหลายอย่างโพดพี่น้อง ยายก็เลยปลูกจุ่มเอาไว้ ดีกว่าบ่ปลูก เพื่อว่าได้กิน พ่อใหญ่เลาปลูกบักเขือเทศเลา มื้อเช้านี่ ต้นกล้วยกำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวมาลักใบตอง <laughs> เดี๋ยวมาลักใบตองพ่อใหญ่ เนี่ยเห็นบ่ ยายนั่งเก็บอยู่นี่ล่ะ เนี่ย ยายก็สินั่งเก็บต่อเนาะจ้า เดี๋ยวสิได้ซิมพี่น้อง หมากพลูนก็สิเฮ็ดคือกัน ผลไม้เฮ็ดเป็นแล้ว บาดนี้ยายสิไปเก็บมา สิมาอบแห้งพี่น้อง สิได้แบ่งปันกันซิม ได้น้อยได้หลายก็บ่ทันได้รับปากพี่น้อง เห็นบ่หมากพลูนเนี่ย บ่ทันได้พอกินส้มอยู่ ส่ำนี้เพิ่นสิขมฝาดๆ อยู่ เนี่ย หมากพลูน หมากพลูนยายก็สิเฮ็ดอบไว้พี่น้อง ก็สิอบไว้คือกัน อบตากแห้ง แต่กี้ยายบ่รู้เนาะ ครั้งแรกที่ยายเฮ็ด พุ้นน่ะ ต้นพุ้นก็ดกคือกัน หมากพลูน พลูนเหลือง หวานๆ นี่ สีเหลือง พลูนสีเหลือง ก็สิอบ ก็สิอบไว้ อบไว้ อบ แต่กี้ยายเฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้อง ฮ้องก็สิเฮ็ดเป็นปีนี้ล่ะครั้งแรก เห็นบ่ที่ยายเฮ็ดอะ โอ้ เฮ็ดเป็นแล้วบาดนี้ มีเท่าใดสิเฮ็ดให้เบิดเลยผลไม้ <laughs> เห็นบ่ คันเฮ็ดเป็นแล้วหาวใส่ว่าซั่นเด้พี่น้อง ยายเป็นจั่งซั้น มัน แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ได้แต่เฮ็ดแยม บัดนี้มา บัดนี้เฮ็ดเป็นแล้ว ก็สิอบบัดนี้ หันมานี่พี่น้อง ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า มาพ้อคราวเดียว บาดสิเข้าป่าล่ะ ลมแฮงโพด ย้านต้นไม้หักใส่ ง่าไม้หักใส่ ก็เริ่มบ่เข้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย